น้อยออก
น้อยออก
โอ้ผม
พี่การไปนะครับต้องแอบเขานะครับ
สวัสดีครับ ผมเล่นมิ่งไอผมเล่นซ่อนแอบนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แอบยัง15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แอบยังนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเอ้ยประตูเปิดนะครับ ใครดูครับคือมันแอบตรงนี้นะครับอ้าวมิกกี้ครับ <laughs> อันนี้เป็นไรครับ
ประตูเลย
แต่มันดูด
คลิปแม่งตัดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คลิปตัดอ่ะ
ถ่ายน้ำไม่ได้ครับต้องซื้อกล้องเหมือน My m a n e t อ่ะน้องจำได้ไหม เคยดูคลิป My m a n e t ไหมต้องซื้อกล้องอ่ะสามารถถ่ายน้ำได้
ลบไม่ได้อีก
มีครั้งเดียวคือต้องซื้อกล้อง My m a n e t ซื้อกล้องแบบมันที่มันถ่ายนานได้อ่ะ อ๋อพี่ไปก่อนนะ เจอแล้วครับคุณแรกครับ อ้าวน้องคนที่สองครับ
เจอด้วยกันไปด้วยแมน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอะไรข้างล่างหรือ
หนูรู้ ไปให้
เดี๋ยวพี่ต้องหายขั้วก่อน เดี๋ยวมีคนแอบข้างหลังหรือเปล่าวะ ไม่หาเลย
เอาใหม่ได้ป่ะคลิปตัดอ่ะ เมื่อกี้คลิปตัด
ฮะ ไม่ได้
เนี่ยมันไงตัด ตอนนี้หนูเห็นเขาอยู่เลย
เดี๋ยวต้องแอบใต้รถหรือเปล่า
พี่ไม่มีหรอก
แน่ใจ
แน่ใจดิ
อ้าวใจตาครับบอกใจตาครับ
เอาใหม่ได้
คิดว่าผมไม่รู้หรอกครับผมแอบใต้รถครับ
เอาใหม่ได้ไหมผมอ่ะคลิปตัด
ไม่เอาขี้เกียจถ่าย
เออขี้ถ่ายใหม่อ่ะ
มันเหนื่อยเนาะ
เดี๋ยวตัดไปตอน
สวัสดีครับวันนี้เล่นซ่อนแอบนะคะ
มา
มาพี่ไม่ตัดดีกว่าพี่นอนออกเลย
ใครเป็นคนแรกนี่คนนี้เป็นนะครับเมื่อกี้ที่เขาตัดนะครับเขาเป็นมาไปแอบกันนะครับ
เป็น ใช่ 30นะครับ
แอบตูด
ผมแอบตรงนี้นะครับ น้องเบกกี้หาผมไม่เจอหรอกครับ โอเค โอเค เมื่อกี้วิ่งผ่านเมื่อกี้ครับ ผมขายไม่ทันครับขอโทษหน่อยครับ ดูว่า คนนานครับ น้องมิกกี้ไปหาใครก็ไม่รู้ครับ ผมต้องแอบก่อนนะครับ ไป มีคนเรียกผมนะครับว้าวมากเลยครับน่าเสียใจต้านนะครับ อะไร ยัง มาเร็วจังวะ โอ้โหพิกกี้ไปไกลมากเลยครับ โอ้โหพิกกี้ไปตรง นี้ครับ พิกกี้หาผมไม่เจอครับ เหมือนมองอะไรสักอย่างแล้วครับ เฮ้ยครับ พิกกี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้หาสามคนไม่เจอหรอกครับ ใช้เวลานานเลยครับ ผมแค่เอาผ้าตัดต่อแล้วครับ ให้พิกกี้มันมาเร็วขึ้นนะครับ โอ้ ผมแอบน้ำมากเลยครับ พิกกี้หาผมไม่เจอแล้วครับ ตรงนี้ครับพิกกี้ไม่มาตรวจตรงนี้ครับ ตรวจ ไม่มาตรวจตรงนี้ก่อนนะครับถ้าตรวจตรงนี้ก่อนผมก็เป็นคนแรกนะครับ โอเค โอ้โห นานมากเลยครับปิกกี้หาคนไม่เจอครับ ผมเห็นปิกกี้มาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
เห็นขา
รู้ยังไง
ไก่เดินไปอยู่แล้วเบรกนี่เลย
ขอถามหน่อยครับรู้ยังไงผมอยู่ตรงนี้ครับ
ตีเสียง มาแล้วครับ
โอ้ผู้สาวผู้เบาสุดแล้ว
คลิปตัดอ่ะ
คลิปตัดอ่ะ เดี๋ยวน้องหาคนไหนเจอก่อนครับ
เอาโทรมาแล้วแป๊บนึง
น้อง
ฮัลโหล มีคำใบ้ให้ไหม
บ่มี
ไปหน่อยว่าอยู่ นอกซอยหรือเปล่า
เ
เจอกัดแล้ว
ดี๋ยวผมขายพิกกี้ไปตรงนู้นนะครับ
ซอย การแม่งโคตรเหลี่ยมเนียน เดินผ่านหลายรอบครับ
ใช่ครับผมแอบเนียนมากเลยครับ ผมเจอคนแรกใช่ไหม
เนี่ย ฮะอย่าบอกว่าอยู่อ่ะ
เอาอะไรเนี่ยถ่ายรูปไปไหมอ่ะ
ไม่ถ่ายครับ <laughs> เออ เฮ้ยปิกกี้เห็นพี่แล้ว พี่โดนคนแรก
มาดิเฮ้ยเอามาดิ
นะ อยู่ตรงไหนครับ
แถวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่มันแอบที่บ้านเหรอ
แม่งแผนหลอกล่อ
ฮะ จริงเหรอ ไม่ใช่มันแอบต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องเช็ค เฮ้ยมันอยู่แถวๆเนี้ย ไปไหนวะ
คิด นี่ครับ โอ้โห ผมไม่นานโดนปล้นครั้งแรกเลยครับ อ้าว เฮ้ยกี้ได้ยินเสียงครับมีคนโป้งแล้วครับ
ได้ยินแถวๆเนี้ยเห็นพี่แค่บอก
ได้เสียงโทรศัพท์ปะล่ะ
เออ
ขาเราแม่งเจ็บมาก
โอ้โหขายคนนานเลยครับ
บักกัดเป็น ไปรับไกลๆด้วย
บักกัสTV ไปนะครับผม
เฮ้ยเราไปแอบไกลๆกันมั่งนะเออ นอกซอยอะไรอย่างเงี้ยแอบได้
เออใช่
ไปนะ
30ตอนเข้าไปแอบห้องซอยกันหาที่แอบ
ไปเลยนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30วันนี้ผมขอนับใบครับ ผมนับช้าไม่ได้ครับเผื่อมันแอบแบบเก่งมากเลยครับ ต้องนับแบบไวขึ้นนะครับ ไม่ใช่แอบที่เดินเหรอ อ้าวน้องใช่ไหมเนี่ย คนแรก
นิกกี้มันแอบอยู่ ไหนก็ไม่รู้
พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ไปไหนอะครับ ขอเข้าหน่อยครับ แปดแล้วครับตอนได้ตอนไปไหนไม่รู้แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยน้องเมื่อกี้ครับเจอแล้วออกมาครับ คนที่สองครับ
มันจะแอบเนียนไอ้มาบอกให้ตู้น้ำหลุด
ไม่
แปะ ไม่แต่ มองเห็นแต่พื้น
เดี๋ยวเตตันไปไหนวะเฮ้ยไม่ใช่เตตันเห็นเสื้อแล้วครับโค้ชออกมา ออกมาอยู่นี่ เห็นแล้ว
ไอ้บ้า
โอ้โห แอบใกล้กันนี่เอง ครับ